แสนสี่หมื่น
ราคานะอยากจะบอกวันนี้ราคาเริ่มต้นกันอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะได้ปี
โอ้โห
สองพันยี่สิบ แล้วเลขไมล์บอกเลยนะ
อ๋อ
ใสๆกิ้งๆ หกหมื่น เท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห
เลขไมล์หลักหมื่นนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการรถเด็ดเพชรยนต์กันอีกแล้วนะคะ
ค่ะเรามายืนอยู่ตรงนี้รู้เลยค่ะว่าวันนี้นะคะสองแม่ลูกเนี่ยจะพามาดูอะไรก็คือรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆของบริษัทเพชรยนต์วันนี้บอกได้เลยว่าใครสนใจกระบะโดยเฉพาะเกียร์ออโต้ซึ่งหายากมากๆ
ค่ะ
แต่วันนี้เราคัดมาเน้นๆเลยเกียร์ออโต้ทุกคัน
ถูกต้อง
ที่จะพูดวันนี้มีทั้งตัวเตี้ยตัวสูงมีแคป
สูง ไม่มีแขะ
มีแคลรี่บอย
อ่าใช่
อะไรอย่างเงี้ยสี่ประตู
มีแคปไม่ใช่นะ โอเคมีแคลรี่บอย
อ่ามีแคปแคปสี่ประตูแล้วก็มีอ่านั่นแหละ
อ๋อ
ก็คือเริ่มกันเลยนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มแต่คันแรกเลยดีกว่าขิงคันนี้เลย
อ่ะ อัพมากันเลยค่ะกับคันนี้นะ คันนี้มีน้องแครี่บอยมาแถมมาด้วยนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว Smart Cab สองจุดสี่
อืม ค่ะ
เจ Plus นะคะ เกียร์ออโต้
อือหือ
ปีสองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ปี
ค่ะ
สองพันสิบเก้า ใหม่ๆเลย คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แสนสี่หมื่น ค่ะ
แสนสี่หมื่น
ราคานะอยากจะบอกวันนี้ราคาเริ่มต้นกันอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
โอ้โหสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ผ่อนประมาณเจ็ดพัน กว่าๆนะคะ ในกรณีฟรีดาวน์นะ
เออ น้องขิงคันนี้ก็ทำความสะอาดมาพอสมควรแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเรียบร้อยเนี่ยค่อนแบบมีเยอะมากๆก็คือเห็นไหมคะเนี่ยสีเสือทุกอย่างเนี่ยเราทำความสะอาดขัดขัดเคลือบเงาทุกอย่างให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะได้แคลรี่บอยนะคะแคลรี่บอยก็บอกได้เลยว่าเป็นหลังคารถกระบะที่ราคาน่าจะแพงที่สุดละ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ยี่ห้อแคลรี่บอยนะคะก็ถือว่าแม็กเมือกทุกอย่างยังสภาพดีหมดนะคะเอ่อรถที่อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นที่โรงเก็บรถเรานะคะเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
สำหรับรถที่เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถูกต้อง
เราจะยังบางทีบางคันก็จะล็อกไว้
ค่ะ
นะคะแต่บอกไว้เลยว่าแค่เห็นข้างนอกก็สวยแล้วขิงข้างในไม่ต้องพูดถึงก็คือปกติเนี่ยถ้ารถเข้ามาที่เรานะคะถ้าเบาะมันเก่าหรืออะไรยังไง
คือ เรา
เราก็จะซัก
เราก็ใช่ เราไปเปลี่ยนให้ด้วยนะ
ซักใหม่ทุกอย่างให้เรียบร้อยหรือว่าถ้ามันมีรอยแตกรอยสักหน่อยเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนหุ้มใหม่ให้หมดเลยนะคะตรงนั้นไม่ต้องกลัวภายในเนียบแน่นอนอ่ะคันต่อมาอะไรยังไงคะลูก
ค่ะ ใช่เลย อ่ะ คันต่อมานะคะ เป็นคันเดิมเหมือนสเปคเหมือนกันเลยนะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ เจ Plus เหมือนเดิมเลยเป็นเกียร์ออโต้เหมือนกัน
อือฮึ ค่ะ
ปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันคันนี้เลขไมล์อยู่ที่
อือฮึ
แสนหก ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เหมือนกันค่ะ
ปีเดียวกันใช่ไหมคะลูกปีเดียวกันเลยนะคะ
ปีเดียวกันเลย เลขไมล์ต่างกันหลักหมื่นเท่านั้นเองนิดๆหน่อยๆนะคะ
อืม
ใครมาก่อนได้ก่อนนะ
ใช่ค่ะ
บอกเลยเพราะว่าราคาเท่ากันนะคะ สเปคทุกอย่างอะไรเหมือนกันหมดเลย มีแครี่บอยติดมาให้เหมือนกันเป็นตัว
อืม
REVO ตัวเตี้ยเหมือนกัน
แล้วก็แคลรี่บอยเนี่ยสภาพยังเนี้ยบอยู่เลยนะคะลูก
นะคะ ถูกต้องถูกต้อง
คือถือว่า รถปกติที่ติดแคลรี่บอยมาเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ใช่รถที่ใช้งานหนัก
ค่ะ
นะคะถือว่าบางคนเอาไว้ไว้ใส่ของใส่อะไรนี่หน่อยไม่ได้ไม่ได้เปิดหลัง่คา
ใช
บางคนเอาไปใช้ในครอบครัวด้วยความที่เป็นเกียร์ออโต้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ผู้หญิงก็ขับง่ายนะคะ
ถูกต้องแล้วราคาเนี่ยจะเบากว่าพวกรถเจ็ดที่นั่งเนาะ
ถ้าเป็นคุณแม่นะอะถ้าเป็นคุณแม่
ถ้าถ้าได้กระบะเกียร์ออโต้นะ ติด Carry Boy คือตอบโจทย์มากก็คือเหมือนรถเจ็ดที่นั่งเลย
คุณ ถูก
ในความรู้สึกนะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งหนูถ้าเราคุณแม่ซื้อ Vios นะ
ค่ะ
แม่มาซื้อคันนี้ดีกว่าราคาสามแสนกว่าเองอะ
เออ จริง เพราะว่า
แล้วอีกอย่างได้เกียร์ออโต้แล้วก็มันคือความปลอดภัยสูงมาก
อย่างอัลติสก็สี่แสนกว่านะ
อ่า
อืม
คือความปลอดภัยสูงมากด้วยเป็นกระบะเห็นไหมพ่วง
ค่ะ แล้วก็แชสซีฐานอะไรก็คือแชร์กับ
อ่า
Fortuner หมดเลย
ความแข็งแรงอะไรเขามีแน่นอนนะคะค่ะ
นะคะ อ่าโอเค มาต่อกันที่คันถัดไปเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ J Plus เหมือนเดิม
อ๋อสามคันนี้สามคันนี้รุ่นเดียวกันหมด
ค่ะ คันนี้เป็นสองจุดสี่ J Plus หมดเลย แต่คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบ แล้วเลขไมล์บอกเลยนะ
อ๋อ
ใสๆกิ้งๆ หกหมื่น เท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห
เลขไมล์หลักหมื่นนะ คันนี้ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ค่ะ เพิ่มอีก
โอเคก็แพงอ่าแพงกว่าอีกสองหมื่น
สองหมื่น แต่ได้ปีใหม่กว่า เลขไมล์น้อยกว่าใครชอบสเปคแบบนี้อยากได้ใหม่ขึ้นมาหน่อยใช้งานน้อยขึ้นมาหน่อยก็คันนี้ค่ะตอบโจทย์เลย
ไม่น้อยกว่าอืม อือฮึ อันนี้เขาทรงเดิมกันหมดเลยนะคะลูก
ได้แครี่บอยเหมือนเดิม ทรงเดิม สเปคเดิมทุกอย่างเดียวกันหมดเลย
อ่า
อยากให้ดูภายในกันนิดนึงค่ะ
ค่ะดูภายในนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
คันนี้นะคุณแม่ มาเปิดเข้ามาดูเลยบอกเลยนะคะ
เป็นไงบ้างคะลูก
อันนี้สภาพเข้าใหม่นะคะ ไม่โทรมเลยนะคะ นี่ดูพวงมาลัยก่อนได้เลยค่ะ ดูพวงมาลัยก่อนได้เลย ไม่มันไม่เยอะไม่ได้ผ่านการใช้งานมาหนักนะคะ นี่เกียร์ออโต้ของเราใช้งานง่าย สบายสุดๆ แถมด้วยฟังก์ชันตัวกลางของทาง โตโยต้านะคะ บอกเลยนะว่าเออมันเข้าใจง่ายใช้งานง่ายนะคะ เปิดข้างขึ้นมา โอ้โห ไม่ต้องพับเบาะนะคะ
เป็นเป็นเขาเรียกว่า
ด้วยความเป็นแคป นะ
open cab เนาะ
ใช่ เป็น Open Cab ไม่ต้องพับเบาะ ไม่ต้องพับเบาะเพื่อที่จะเข้าหลังนะคะ บอกเลยใช้งานสะดวกสบาย
แล้วก็เนี้ยบมากเลยขิงไม่มีรอย่แตกไม่มีอะไรเลยอ่ะเบาะ
ง่ายดายสุดๆใช ครอบครัวประมาณ สามถึงห้า คนอ่ะ บอกเลยว่าใช้สบายสุดๆนะคะ
อืม คุณแม่อยากให้ไปดูข้างหลังนิดนึงอ๋อขิง
นี่
เอ่อแค่ไอ้ตรงตรงตรงหลังคาเนี่ยบอกก่อนนะคะว่าเป็นยี่ห้อซับมิท
เบาะเก็บของได้ไม่โทรม ค่ะ อ่ะ
อ่าไม่ใช่เป็นแคลิยี่ห้อแคลิบอยนะคะแต่ว่า
อ๋อโอเค
เขาออกแบบมาได้เข้ากับตัวรถมากแล้วก็ใหม่มากอะขิงมาดู
ค่ะ
ค่ะเห็นไหมคะเนี่ยหลังคงหลังคาพวกไอ้ที่หุ้มหนังอะไรพวกนี้ยังดูสภาพยังดีอยู่เลยนะคะไม่ต้องอะไรยังไงละไม่มีรอยแตกขาดหนูต้องดูพื้นอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะปกติเนี่ยเวลาที่เป็นรถอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยใส่แคลิไม่ใส่แม็กไลเนอร์นะคะเขาจะเขาจะเปลือยไว้อย่างเงี้ยแหละ
ค่ะ โอ้โห ค่ะ อ่ะ เขาจะเอาออกเลยเหรอคะ
อ่าใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยติดหลังคงหลังคาใส่คงใส่ของได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ถือว่าถือว่าคุ้มค่าด้วยคุ้มค่าในการราคาสี่หนึ่งเก้าผ่อนอยู่ประมาณสัก
สวยงามสวยงาม ค่ะ
เจ็ดแปดพัน นะคะ
อืม
ก็คือได้ออปชั่นการใช้งานคือถือว่าครบมากแล้วก็ได้เดิมหมดเขาเพชรยนต์บอกได้เลยนะคะว่ารถชนหนักพลิกคว่ำกับสีเปลี่ยนเครื่องเราไม่ซื้อมาอยู่แล้วเอาแล้วจะเอาลงยังไงอ่ะเดี๋ยวนะ
ค่ะ อ่ะ โอเค อ่ะ อ่ะ
อืดโอเค
ตัวเล็กด้วยนะ
อืมโอเค
เอ้ย คนนี้ตัวเล็กแต่ก็ยังซ่าอยากจะมาเปิดนะคะ
อ่ะ
อ่ะ
โอเคได้เลย
ไปกันต่อคันข้างๆนะคะ คันนี้เนี่ย
ก็เดี๋ยวนะคะจบที่ตัว
ขา สองจุดสี่
REVO
J เนี่ย อ่ะหมดแล้ว
อ่า J plus
สองจุดสี่ J plus ของเราหมดแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คันข้างๆเลยดีกว่า <gasps> คันนี้นะคะ เพิ่งเข้าใหม่ REVO Prerunner สองจุดสี่ E plus นะคะ
อันนี้ E plus เอ้ย
E plus ได้ตัวสูง
E plus นานๆเราได้มาทีนะเพราะว่าปกติจะได้เป็นตัว
ใช่
E
อ่า
สองจุดสี่ E ได้มาบ่อย แต่ E plus นานๆมาที
ค่ะ อืม ความรู้ใหม่สำหรับคันนี้นะคะ
ค่ะ
ได้รถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์หลักหลักหมื่นเหมือนกันเจ็ดห้มื่นแปดพัน
โอ
นะคะคันนี้ราคาอยู่ที่
ราคาเท่าไหร่คะลูก
ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ ได้ตัวยกสูงด้วยนะ
ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันโอ้โห แล้วบอกได้เลยว่า
ใช่
ตัวยกสูงยิ่งเป็นเกียร์ออโต้เนี่ย
หายาก
หายากมาก แล้วก็ขาย
คันนี้เราเอาเบาะไป
อ่าเอาไปเอาไปเออแล้วแต่เอาไปเก็บไปซ่อมไปอะไรก็ว่าไปเพื่อให้มันดูสบายตาสะอาดตาขิง
อ่า เอาไป ไปเก็บงานนะคะ ถูกต้อง คันนี้นะบอกเลยนะคะว่าเก็บงานเสร็จอะคนแย่งกันแน่นอน
โอ้ เห็นเห็นแม็กไลเนอร์แล้วดูดิหนู
คือแม็กไลเนอร์เขามีทะ
คือ
โอ้โหมี
คือเป็นรถที่ใช้ในครอบครัวจริงอะว่าจริงเพราะว่าไม่มีรอยข่วน
เอางี้นะมีถลอกมีถลอกจุดเดียวอะ
อืม
เอ้ย อันนั้นอย่าเรียกว่าถลอกเลยนิดเดียว มองกันไม่เห็นนะคะ
คือไอเนี้ยเขาใช้ในครอบครัวแน่นอนขิง เพราะปกติเวลาเขาใช้บรรทุกของพวกแบบสมมติรับเหมารับอะไรเงี้ยพวกด้านหลังด้านอะไรพวกนี้หรือไม่รอยขูดเพราะว่าบางทีก็ใส่ของใส่อะไรเงี้ยแต่นี่คือน่าจะใช้ในครอบครัวจริงๆอืม
ค่ะ มันจะมีสนิม แล้วก็ถลอก ค่ะ ใช่ โห สุดยอดมากคันนี้นะคะ ใครได้คันนี้ไปดีมากเลยนะ เพราะว่าเลขไมล์นี่ก็ถือว่าน้อยมากนะคะรถครอบครัวแน่นอน
โหนี่เขาติดเขาเขาใส่ยางโยโกฮาม่ามาด้วยอ่ะ
อืม
คือถือว่าเป็นยางที่ที่คน
แล้วยางนี่คือดอกยังลึกอยู่เลยอะ
ยังใช้ได้อีก อ่าใช่
ใช้ได้อีกนานนะคะ
ใช่อ่ะไปคันสุดท้ายของเราเลยดีกว่า
อ่ะ ไปกันต่อ
ก็คือใครสนใจอยากรู้สเปคอะไรลึกๆ
ไปกันต่อที่คัน
อยากให้เราทำเป็นรายคันเนี่ย
ค่ะ
ทักกันเข้ามานะคะ ใต้คลิปได้เลยว่าอยากดูคันนี้เป็นพิเศษนะคะ
ใช่เลย เดี๋ยวหลังเก็บสภาพเสร็จเดี๋ยวเรา
อ่า
มามีรีวิวกันอีกรอบแน่นอนนะคะสำหรับในช่องหลักเพชรยนต์นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
รถมือสองเกรด A นะคะสามารถเข้าไปดูกันได้นะ
อ่ะ
ไปเป็นกำลังใจให้เราได้นะคะ
รถมือสองอะไรเกรด
มุ่งหน้าเข้าสู่
A อะไร
รถมือสองเพชรยนต์
อ่ารถมือสองเพชรยนต์
นะคะ มุ่งกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ สองแสน subscribers แล้วไปช่วยๆกันหน่อยนะคะอ่ะ
เย่อ่ะช่วยกันดูนะคะอ่ะไป
มากันต่อ มากันต่อนะคะ คันนี้ก็เข้าใหม่เหมือนกัน ราคาน่ารักมากๆสำหรับคันนี้นะคะราคา
อันนี้เป็นตัวยกสูงแคปเนาะ
ใช่ เป็น Prerunner Smart สองจุดสี่
พีรันเนอร์
อี ยกสูงแล้วนะคะสองจุดสี่
อืม
อี ยกสูง บอกเลยนะคะว่าคันนี้เอ่อราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
ปีอะไรคะลูก
ปีสิบเก้า เอ้ย สิบแปด
ปีสิบแปดโอ้โห
ปีสิบแปดราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ โอ้โห
คันนี้บอกได้เลยว่าลงรีวิวไปเนี่ยใครช้าอดแน่นอน
อดแน่นอน
นะคะเพราะว่าตัวแคปไม่ถ้าเป็นแคปอะขิงแม้กระทั่งตัวเตี้ยตัวสูงเนี่ย
แคปออโต้ด้วยนะ
หาออโต้ค่อนข้างยากเพราะปกติแคปอะจะเป็นเกียร์ธรรมดาแต่นี่ก็คือเรา
ใช่ แคปนี่เกียร์ธรรมดาประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดอะ
ถูก
กว่าจะเจอนะคะ
น่าจะแปดสิบได้อะค่ะหาเกียร์ออโต้ยากมาก
หายากมากๆนะคะ แล้วคันนี้บอกเลยนะคะว่าตอนนี้ มีแค่คันเดียวนะ สองจุดสี่ อีเกียร์ออโต้ถ้าตัว E นะมีแค่นี้เลยนะคะ
สองจุดสี่อี ออโต้แคปสูง อืม แล้วเป็นไงสภาพโดยรวมเป็นไงพ่อลูก
สภาพข้างในนะคะ ตอนนี้ก็
เปิดได้ไหมลองเปิดดูสิ
มี เอ่อ เปิดไม่ได้ค่ะ มาดูแล้ว
อ่าโอเค
พี่เขาน่าจะเอากุญแจไปพร้อมเบาะ
อืม เนี่ยสภาพแม็กไลเนอร์มันดีทุกคันเลยขิง
นะคะ
คันนี้ก็โอเค
ถูกต้อง
เนาะ
โอ้โห คัดรถกันมาได้สวยจริงๆนะคะ
เนี่ยบางทีอ่ะเวลานี่เราเราจะชอบดูกันข้างหลังเนี้ยค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะว่ามันมีรอยสนิมขึ้นอะไรยังไงหรือเปล่าอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ
อ่ะ
ไม่มีรอยอะไรเลย
ค่ะ
นะคะ เห็นไหมคะไอเนี่ยไม่มีรอยแบบเบียดท้ายเบียดอะไรมาเลย
สะอาดมาก
ได้เดิมๆหมดเลยทุกอันนะคะ
ค่ะน็อตไม่ขันนะคะ
อืม ถือว่าได้ได้ได้ความเนี้ยบมากๆ
ดูกันได้เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจที่เป็น
อืม
Toyota REVO นะคะ อาจจะเป็นแคปเตี้ยแคปสูงหรือว่าสี่ประตูสูง
ค่ะ อืม
มาที่เราไม่ผิดหวังแน่นอนในการคัดเรื่องเรื่องเรื่องรถกระบะต้องต้องยกให้เราเลยอ่ะบอกเลย
ถูกต้องค่ะ ใช่ อ่า แล้วยิ่งช่วงนี้นะคะ
นะคะ
เรามี plan จะเติมสต็อกเข้าเรื่อยๆเลยนะคะ
อ่า
บอกเลยว่ากระแสรถกระบะที่เพชรยนต์นะคะ หลังๆมาดีมากด้วยความที่เราจะคัดรถสวย
อืมใช่ค่ะ
คัดรถเน้นใช้ในครอบครัวเข้ามานะคะไม่ได้เอารถใช้งานมาขายเนาะ
ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ
อ่า
ใครอยากได้รถกระบะเนี่ย สดๆใหม่ๆนะคะ มาดูที่เพชรยนต์ก่อนได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะค่ะ ก็วันนี้เราสองคนก็จบเรื่องกระบะไว้เท่านี้ก่อนนะคะ
ใช่เลย
เราสองคนแม่ลูกนะคะ ออกรถเด็ดเพชรยนต์ก็คือวันเว้นวัน
ใช
นะคะเพื่อที่จะไม่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยพลาดการติดตามรถเข้าใหม่ของเรานะคะ
่ ใช่ค่ะ
จริงๆเข้ามาทุกวัน แต่ด้วยความที่เราสองคนแม่ลูกก็โอ้โหจะรีวิวทุกวันก็จะไม่ไหวเหมือนกัน ก็ก็เลยบอก
ก็มีช่วง สิบ วันที่ผ่านมานะคะ ที่เราหายกันไป
ทำทุกวัน
ก็คือเราให้คนอื่นมาทำแทนเรา
อ่า อ่าใช่นี่ก็กลับมาประจำประจำการเรียบร้อยนะคะก็จะเห็นหน้าเราสองคนยาวๆเลยนะคะก็วันนี้เราสองคนนะคะ
นะคะ เรียบร้อยยาวๆอ่ะ โอเคค่ะ
ฝากนะคะ รถเด็ดเพชรยนต์นะคะ ฝากดูฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้เราเป็นเป็นกำลังใจเราสองคนด้วย เพราะว่าเราเพิ่งทำช่องได้ประมาณสักสองเดือนได้ไหมคะ
ค่ะ
สักสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็พยายามบอกสิ่งดีๆนะคะ บอกจุดเด่นจุดด้อยจุดดีของรถเข้าใหม่ว่ามันมีอะไรยังไงบ้างก็คือพูดตามที่เรามองเห็นนะคะ แต่ก็มั่นใจในระดับหนึ่งเราสองคนก็มั่นใจเหมือนกันว่า เพราะว่าปกติบริษัทเราให้โจทย์ฝ่ายจัดซื้อว่าถ้าจะซื้อรถเข้าเพชรยนต์เมื่อไหร่ต้องเกรด A เท่านั้นนะคะ ก็วันนี้เราสองคนก็ฝากรถเด็ดเพชรยนต์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ